สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์พี่ปูอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ปูมีปล่อยรถคันนี้นะคะ Honda Civic EL Plus สีขาวมุกปรบมือสวยมากจ้าขออนุญาตยืมรถของน้องปอนะคะ ลูกค้าเซลล์พี่ปูเอง โอเค ฉันเหลือบดูเวลานิดนึง โอเคได้อยู่ <laughs> มาชมรถกันเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าสำหรับรถยนต์คันนี้นะคะเซลล์พี่ปูติดตั้งให้เป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียม 3M รอบคันเลยนะคะ มาพร้อมกับเคลือบแก้วแพ็กเกจดูแลให้ 3 ปีนะจ๊ะ จุกๆไปเลย เท่านั้นยังไม่พอฉันมีพ่นกันสนิมให้กับลูกค้าด้วย เป็นแพ็กเกจดูแล 7 ปีจ้ะที่รักจ้าโอเคมาดูด้านท้ายกันจ้า ด้านท้ายสวดทรงเธอช่างสวยงามอะไรเช่นนี้ เปิดท้ายมาพึบพับ นี่เลยจ้ะ ที่ห้องเก็บสัมภาระของเรากว้างมากบรรจุของได้เยอะมากนะจ๊ะ มาดูกันพี่ปูแถมให้เป็นชุด safety นะคะ มีหมอนรองนวมหุ้ม belt นะคะ แล้วก็ถังขยะแล้วก็ถาดท้ายนะจ๊ะที่ติดตั้งให้กับลูกค้าไป โอเค เราไปดูภายในกันเลยนะจ๊ะ นี่ภายในก็สวยนะจ๊ะ มาดูที่พวงมาลัยหรูหรามาก มีฟังก์ชันควบคุมที่ปุ่มพวงมาลัยด้วยนะคะ ระบบแอร์คือหรูมาก ฉันชอบอะระบบแอร์มันเป็นแบบคลาสสิกอะหน้าจอก็เป็นแบบสัมผัส touch screen นะจ๊ะ ระบบแอร์เป็นระบบแอร์แบบออโต้ ส่วนระบบเกียร์ก็เป็นระบบเกียร์ CVT นะคะออโต้ CVT มีระบบเบรกมือไฟฟ้า ระบบเบรกโฮเนาะ แล้วก็เบาะจะเป็นเบาะหนังแบบ high grade แล้วก็นี่เลยจ้ะแป้นวางเท้าแบบสปอร์ตว้าวสวยอ่ะฉันแถมให้เป็นลูกค้าเลย แล้วก็คิ้วบันไดกันรอยสแตนเลสโอเค รีบแล้วจ้ะรีบแล้วจ้ะรีบแล้ว ส่วนแคมเปญและโปรโมชั่นเดี๋ยวฉันทิ้งไว้ให้ในคอมเมนต์นะจ๊ะ บอกเลยว่าโปรโมชั่นเด็ดมาก เอาล่ะ เซพี่ปูต้องรีบไปเตรียมรถให้กับน้องปอแล้วนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายไปแล้วรักนะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ